จากบึงกาฬนะครับนี่จำหน้า
ได้ใช่ไหม อ๋อ ได้นะพื้นที่ป้าใส่ซอง
วัดโพนสว่างนะครับ วัดโพนสว่าง
พร้อมแล้ว
เป็นแม่ผู้ใหญ่นะครับ แม่ผู้ใหญ่
โอเค ของพี่นิดมาแจ้งเลยว่ามีบ้านไหนบ้างนะคะ แจ้งที่แอดมินเลยค่ะ พี่มามาแจ้งที่แอดมินนะคะ ว่ามีกี่หมู่บ้านนะคะ โอเค เหรอ
เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงใหม่นะครับ เพลงใหม่ ป้าเหรอ เปิดครั้งแรกนะครับ ป้าแตน cover นะครับ
อ้าวเพลงป้าแตนเหรอ อ้าวนะฟังครั้งแรกนะเพลงป้าแตนนะครับใครยังไม่เคยฟัง นะครับพี่เสือเคยฟังแบบฉบับในห้องอัดแต่ไม่ใช่ฉบับจริงนะอันนี้เป็นฉบับจริงครั้งแรกเลยนะเพลงป้าแตน วอนปู่ปาริจิตนะฮะ เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย เข้าไปเลยพี่เข้าไปเลยครับร่วมกับกันร่วมครับไม่เป็นไร
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ องค์ปาริจิตคำชู ให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธา จึงมาหา ปู่ จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทิ้งดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำพา อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกต้องสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำทาง ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธา ลูกจึงมาหา ปู่
ขอบคุณนะครับทีมงานนะครับบ้านเดือนะครับทีมงานจากวัดบ้านเดือนะครับทีมงาน
จ้า
บ้านครัวนะครับจาก
ลูกมา
บ้านเดือนะครับ
แล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมี องค์ปู่นำทาง ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลง หนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมี องค์ปู่นำทาง กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ด้วยบารมีปริจิตนาคา
ท่านอาจจะงงเสียงใครเนาะร้องเพลงทำไมเพราะจัง เสียงป้าแตนนะครับ ก็เป็นบทเพลงที่ป้าแตนเพิ่งบันทึกเสียงมานะครับ ขอบคุณมากนะครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ นะครับ
เสียงป้าแตนเพราะมากเลยนะฮะ
กุญแจรถ ยี่ห้อโตโยต้า นะครับกุญแจรถยี่ห้อโตโยต้าของใครนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ตรวจดูกุญแจรถของท่านด้วยนะครับ ว่าหายหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับของใครนะครับตรวจดู โอ้ยผมว่าจะเอาไปขายแล้วงั้นต้องเรียกค่าไถ่แล้ว นะครับเนาะ นี่ครับขอบคุณครับนะครับได้แล้วนะครับเจ้าของมาคืนเนาะ นะครับลำเสร็จแล้วรถหายไปหนึ่งคันไม่คุ้มนะครับ
เลขอะไร ตกว่ะ
เปิดคอเบาๆก็พอนะครับบทเพลงเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูพวกเรา YouTube นะครับเตรียมภัตตาหารเพลนะครับผมไม่รู้ว่าถวายหรือยัง นะครับที่เราจะถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ ในช่วงเพลนี้นะครับเวลาก็นะครับล่วงเลยมาพอสมควรแล้วขออนุญาตนะครับดูก่อน นะครับทีมงานเราช่วยกันนะครับทีมงานเราช่วยกัน
เดี๋ยวพี่เสือจะไปช่วยยกภัตตาหารเพลนะคุณผู้ชมนะครับ
นะครับคนละไม้คนละมือ นะครับผมไม่ทราบว่าพระคุณเจ้าเนาะท่านเดินทางมาครบหรือยังที่จะมาเทศนาด้วย
บรรยากาศตอนนี้นะฮะก็ หลังจากรำเสร็จนะฮะ นางรำก็มาขอถ่ายรูปนะกับลุงพลนะครับผม
นะครับแล้วก็ หลวงปู่กบนะครับหลวงพ่อบุญล้อมนะครับจากวัดบ้านเดือ
นะบางส่วนนะก็มาขอพรนะอยู่ตรงศาลา องค์ปู่จำลองนะฮะตรงนี้นะครับ
นะครับที่จะฉันเพล
แล้วก็อีกหลายๆส่วนนะก็
พี่น้องยูทูบเบอร์ครับ
ไปโรงทานนะฮะไปทานอาหารทานน้ำที่โรงทานแล้วก็บางส่วนก็มาถ่ายรูปนะฮะ
พี่น้องยูทูบเบอร์ครับนะครับใครว่างขอเชิญนะครับด้าน ทางพระสงฆ์นิดนึงนะครับ
สวัสดีครับมาจากไหนกันเนาะ
มาช่วยกันทางนี้นิดนึงนะครับ
โอ
ช่ว้ยกันยกภัตตาหารด้วยนะครับ เวลานะครับ 11โมงกว่าแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปยกภัตตาหารก่อนคุณผู้ชม นี่นะฮะนางรำเหนื่อยมาก็ได้มาทานอาหาร
กราบอาราธนานิมนต์นะครับหลวงพ่อ
วันนี้มีโรงทานประมาณ20กว่าโรงทานนะฮะ
สง่า ครับพระอาจารย์สง่านะครับ
มีพร้อมเสิร์ฟประมาณ 50,000 ชุดนะฮะ กินได้ทั้งวันนะฮะไม่มีคำว่าไม่พอมีแต่คำว่าคุณจะกินไหวหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับวันนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ